นักร้องสาวชื่อดังทำอะไรผิด ทำไมยอดผู้ติดตามจาก 3 ล้านเหลือ 9,000 เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่-รัชนก สุวรรณเกตุ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย ด้วยความเก่งและไม่ท้อต่อชีวิต ทำให้ประสบความสำเร็จ จัดตั้งค่ายได้หมดถ้าสดชื่น สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เรียกว่าเพอร์เฟกต์สุดๆ แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสาวเจนนี่ได้เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กรัชนกสุวรรณเกตุด้วยความงง ผู้ติดตามลดลงฮวบ โดยระบุว่าผู้ติดตามจาก 3 ล้านกว่า เหลือ 9,000 กว่าได้ไง งงในงง ขณะที่เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกเป็นเหมือนกัน ซึ่งคาดว่าเป็นที่ระบบ Facebook เธอยังมีแฟนคลับรักเหนียวแน่นเหมือนเดิม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ